สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. Keep the flame on max. Keep the flame, keep the flame, keep the flame.
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กับกิจกรรม Mercedes-Benz SUV Driving Event ครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นกับกิจกรรมที่ Mercedes-Benz ประเทศไทย พาไปขับรถใน track นะครับ แต่ว่าคราวนี้พิเศษคือมาแบบ เอส ยู วี เอารถ เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz มาลองขับแบบ Off-road มาลองขับกันให้รู้ไปเลยว่ารถแบบนี้จริง ๆ แล้วเจออุปสรรคแบบนี้ไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมขัง เจอพื้นเละๆ เจอเนินสลับ หรือว่าเจอทางลาดชันไปได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี จี แอล เอส จี แอล อี แล้วก็ จี แอล ซี ครับ ในฝั่งของกิจกรรมที่เป็น on road นะครับ ก็จะได้สัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้า อี คิว เอส เอส ยู วี แล้วก็ อี คิว อี เอส ยู วี ครับ มาดูซิว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยทำไมมันน่าใช้งาน แล้วมันมีความสะดวกสบายขนาดไหน วันนี้พามาอยู่กับธรรมชาติทางฝั่งปราจีนบุรีนะครับ นครนายกฝั่งนี้ เจอกันทั้งแบบในสนามด้วย แล้วก็ในถนนที่เราจะขับกันแบบ on road ด้วย จะเป็นยังไงไปชมกันครับ ตอนนี้มาอยู่ในรถของ อี คิว เอส เอส ยู วี ครับ ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในกิจกรรม on road ครับ ในกิจกรรมของ SUV Driving Event คราวนี้เนี่ย Mercedes-Benz เขาแบ่งเป็น สอง ฝั่งด้วยกัน ก็คือ on track กับ on road ในฝั่งของ on road เนี่ยจะมี อี คิว เอส เอส ยู วี แล้วก็ อี คิว อี เอส ยู วี ครับ อี คิว เอส เอส ยู วี นี่ต้องบอกว่าคนที่ชอบรถแบบครอบครัว ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งกว้างขวางสะดวกสบาย ขับสนุกต้องลองนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยรวมฟังก์ชันทุกอย่างเอาไว้ด้วยกัน แล้วก็มีฟังก์ชันการขับแบบออฟโรดด้วย คนที่อาจจะไม่คิดว่ารถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขับแบบออฟโรดได้ต้องบอกคันนี้ขับได้นะครับ แล้วก็มีโหมดออฟโรดที่กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีกล้องช่วยดูด้วยว่า ใต้พื้นนะครับ ใต้ท้องรถเนี่ยตรงพื้นที่เรากำลังจะผ่านเนี่ยมีอุปสรรคอะไรต้องระมัดระวังอะไรบ้างหรือเปล่า ส่วนการขับขี่บน on road แบบนี้ แน่นอนเรื่องของอัตราเร่ง เรื่องของโหมดการขับขี่ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ โหมดการขับขี่มีทั้งแบบ Eco มีทั้งแบบ Sport นะครับ แล้วก็ Individual รวมไปถึงแบบ Comfort ด้วย เลือกใช้งานได้เลย มากับอีกหนึ่งรุ่นในกิจกรรมที่เป็นฝั่ง On Road เมื่อกี้เจอกับ อี คิว เอส เอส ยู วี ไปแล้ว นี่เป็น อี คิว อี เอส ยู วี ครับ คนละอารมณ์เลยนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าเป็น อี คิว อี เอส ยู วี เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะได้อารมณ์เรื่องความคล่องตัว แล้วก็จะดูเหมือนกับว่าความโล่งโปร่งจะค่อนข้าง ดูเยอะกว่า ทั้งๆที่เป็น อี คิว อี นะ แต่มันเป็น อี คิว อี ในแบบ เอส ยู วี ไง อี คิว อี เขาก็มีทั้งแบบว่า อี คิว อี ที่เป็นเอ่อซีดานปกติ แล้วก็เป็น เอส ยู วี เหมือน อี คิว เอส นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ดีไซน์เขาถ้าดูจากภายนอกจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของ headroom เน้นในเรื่องของพื้นที่ของห้องโดยสาร อีกอันหนึ่งก็คือ ความฉลาดของรถ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้มีการขับใช้งานที่เป็นธรรมชาติค่อนข้างมาก ไหลสบายๆนะฮะ ขับใช้บนถนนขับใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวเลยแหละ กิจกรรม On Track ของ Mercedes-Benz เอส ยู วี Driving Event คราวนี้นะครับ ต้องบอกว่าพิเศษครับ รถที่เอามานี่ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี จี แอล เอส จี แอล อี จี แอล ซี มาครบกันเลยนะครับ แล้วก็ในสถานการณ์ที่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เอารถยนต์ Mercedes-Benz ที่เป็น เอส ยู วี ของคุณเนี่ยมาขับใน condition แบบนี้แน่นอน แต่ว่าวันนี้ Mercedes-Benz ประเทศไทยก็บอกว่าจัดให้มาดูครับสมรรถนะของ เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz เนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปลองขับ เอาว่า คนที่ไม่ค่อยมี skill คนที่ไม่ค่อยมีทักษะด้านการขับแบบออฟโรดนะ ใช้ระบบให้ถูกต้องแค่นี้ก็ผ่านอุปสรรคไปได้แล้วครับ พี่ดอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ดอมวันนี้เรามาทำอะไรนี่
เราพาบอมมาสัมผัสประสบการณ์แปลก ๆ ของ Mercedes-Benz อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนนี้เราจัดกิจกรรมไอ้ driving event เนี่ยเยอะมาก
ครับ
วันนี้เรามาจัดเป็น เอส ยู วี driving event
อืม
ก็คือเอารถ เอส ยู วี หลากหลายเนี่ยมาให้ คุณลูกค้าได้ลองขับว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ย สมรรถนะหรือว่าอะไรทั้งหลายของรถเนี่ยมันไปได้ไหมอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ขับแบบนี้หรอก
คือไม่แน่ใจว่าจะมีใครซื้อรถเบนซ์มาทำอะไรอย่างนี้ ก็จะมีหลากหลายรุ่นมากเลยวันนี้ที่เอามาให้ลองคือตั้งแต่ G-Class เลยนะครับ G-Class มี จี แอล เอสมี
ครับ
จี แอล อี มี จี แอล ซี มีครบทุกรุ่นที่เป็น เอส ยู วี นะครับ แล้วเรายังแถมให้ด้วยว่าเรามีรถไฟฟ้าของเราคือ อี คิว เอส เอส ยู วี กับ อี คิว อี เอส ยู วี
อืม
คือลูกค้าก็จะได้ experience ทั้ง on road แล้วก็ได้ experience ทั้งที่เป็น ออฟโรดแบบนี้ด้วย
ผมเป็นครั้งแรกนะผมนั่ง G ในสภาพถนนแบบเนี้ย
มันก็ไม่ควรมีใครพาบอมไปนั่งจีในสภาพถนนแบบนี้
นั่น เอ้าใช่ไหมพี่ปกติแต่แต่มันไปได้นะ
มันไปได้มันไปได้มันไปได้
เมื่อกี้อย่างพี่ขึ้นเนินเนี่ยก็
รอบต่ำมากอ่ะ ไปแบบนุกนิกนุกนิกนุกรถพวกนี้พอเวลามา
อืม
test สนามออฟโรดเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราวิ่งกันอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า walking speed
ครับ
ก็คือแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แข่งกันว่าแบบเฮ้ยจะต้องเร่งกันวืดบาดวืดบาดไปอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณนั้น
อื ม
คุณดอมเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในทางด้านออฟโรดอะไรเลย แต่ที่ไปได้เนี่ยคือไปด้วยด้วยรถทั้งนั้นเลย
รถล้วนๆเลย
รถล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นคือถามบอกว่ามันยากไหมมันไม่ยากหรอก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือ รถมันไปได้อยู่แล้วด้วยระบบขับเคลื่อนด้วยอะไรทั้งหลายแหล่ ผมเชื่อว่าหลายคนหลายคนซื้อรถ เอส ยู วี ไปคงไม่ได้เอามาวิ่งขนาดนี้หรอก
ชัวร์พี่
แต่ว่าอ่ะอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าอ่ะที่เขาซื้อเขาเขาได้อะไรแล้วเขาซื้ออะไรไปอย่างเงี้ยแล้วเขาได้อะไร
อย่างที่พี่ดอมบอกนะครับเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับ ลูกค้า Mercedes-Benz คนที่อยากเป็นลูกค้า Mercedes-Benz นะครับ ต้องเป็นลูกค้ากับทาง Authorized Dealer เท่านั้นนะครับสิทธิประโยชน์พวกนี้ถึงจะได้นะครับแล้วก็มีทั้งกิจกรรมอย่างที่บอกคือ On Road ก็มีนะครับเอ่อ On Track ก็มีมีทั้งทางเรียบมีทั้ง Off Road นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ดอมมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมจาก Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ Mercedes-Benz เอส ยู วี Driving Event สองพันยี่สิบสี่ ครับกิจกรรมดีๆแบบนี้แหละครับที่เราจะได้เห็นสมรรถนะของรถกันอย่างเต็มที่นะครับเรียกว่าใครที่สนใจนะครับอยากมีประสบการณ์ดีๆแบบนี้คุณต้องเป็นลูกค้าของ Mercedes-Benz ประเทศไทยครับติดต่อไปได้ครับที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz ใกล้ๆบ้านคุณนะครับสนใจกิจกรรมแบบไหนนะครับอยากจะทำอะไรเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันแล้วคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆแบบนี้ในอนาคตแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอดูทักษะการขับขี่แล้วก็สมรรถนะของ เอส ยู วี แต่ละคันกันก่อนครับ